สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เพจของหัวหน้าน่ารักค่ะ ค่ะวันนี้ครูอ้อนะคะ แล้วก็ครูเอมค่ะก็จะมา คุยกันนะคะในเรื่องของ กรรมของหัวหน้าถึงเมื่อลูกน้องไม่ถูกกันนะคะ
กรรมของหัวหน้า
อันนี้ก็จะเป็น
<laughs> โอ้โหน่าสงสารอ่ะ
กว่าจะได้หัวข้อนี้มาก็คือ
เห็นหัวข้อแล้ว สงสารหัวหน้าน่ะ
สกัดมาจากคำถามที่ส่งมานะคะทาง inbox ค่ะแล้วก็เหมือนเอาคำถามสัก3คนมารวมกันก็จะได้ว่ากรรมของหัวหน้าเมื่อลูกน้องไม่ถูกกันนะคะค่ะ
มันเหนื่อยนะเนี่ย
เป็นยังไงคะมันเหนื่อย
มันเหมือนว่าหัวหน้า มันเหมือนหัวหน้าจะต้องทำเองไหม พี่คะ ถ้ามียายคนนี้ หนูไม่ทำ <laughs> โอเคนะจ้ะโอเคจ้ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ทำเอง
ก่อนอื่นเลยนะคะอันนี้รู้
<laughs> จะดีเหรอคะ
สึกเห็นใจหัวหน้ามากนะคะวันนี้เรามานั่งพูดว่าบางทีคำว่า
ดูแย่เลยอ่ะ
หัวหน้าน่ารักเนี่ยบางทีก็ไม่ได้หมายความว่าหัวหน้าจะต้องทำงานแทนลูกน้อง บ่อยๆนะคะค่ะ ทีนี้
อืม
ท่านหัวหน้า ถ้าฟังอยู่ตอนนี้ถ้าหัวหน้าถ้าฟังอยู่นะคะ ให้สังเกตดูนะคะตอบได้ไหมคะว่าลูกน้องในทีมของเรา รักใคร่กลมเกลียวกันขนาดไหนนะคะ
อืม
ตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหมคะ
<laughs>
หลายท่านก็บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ถูกไหมคะ หลายท่านบอกว่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่ได้เพราะถ้าเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราควรจะต้องรู้ถึงระดับความสัมพันธ์ของลูกน้องของเราค่ะว่าลูกน้องของเรามีสัมพันธภาพที่ดีกันหรือไม่เพราะถ้าสัมพันธภาพที่ไม่ดีมันจะทำให้ทีมงานทำงานไม่ดีค่ะแล้วเราก็งานไม่รับ
อืม
ค่ะแล้วสุดทางเนี่ย เราก็ต้องมานั่ง
ช้าด้วย
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่หัวหน้าจะต้องรู้ถึงระดับความสัมพันธ์ของลูกน้องของเรานะคะว่า
ใช่ สำคัญเนาะ
ดีไหม
อืม
อย่าบอกว่าไม่รู้ไม่สนใจจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ค่ะถ้าเราจะเป็นนักบริหารคนจะบริหารคนต้องรู้ว่าลูกน้องของเราเป็นอย่างไรแล้วเขามีสัมพันธภาพที่ดีไหม ถ้าไม่ดีเราต้องรีบจัดการนะคะอันนี้ ค่ะ
จัดการยังไงล่ะเนี่ย
มันก็จัดการได้หลายรูปแบบค่ะอย่างเช่นสมมติว่า
สงสาร
มันมีวิธีการอย่างเช่นบางคนื
อ ม
ส่วนใหญ่คนไทยนะแต่ตอนนี้มันยังทำไม่ได้ก็ไปทานข้าวเลี้ยงสังสรรค์อย่างเงี้ยนะแต่มันก็ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็ยังดีบางคนเขาก็จะใช้วิธีการจัดการโดยใช้หลักสูตรฝึกอบรม
อ
เพราะหลักสูตรฝึกอบรืมมันจะมีให้ทำกิจกรรมให้ทำงานร่วมกันทิ้งการบ้านและให้ทำงานร่วมกันอันนี้ก็
ม
จะช่วยให้มีความกลมเกลียวกันได้ เคยได้รับเชิญไปสอนให้บางองค์กรเขา ลูกน้องมีความขัดแย้งกันมากค่ะนะคะ
อ
เราก็ใช้กิจกืรรมนี้แหละไปช่วย
ม
กิจกรรมช่วยเลยนะคะแล้วก็มันก็สามารถที่จะช่วย ลดความขัดแย้งได้ดีแต่กิจกรรมต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกับปัญหาของพวกเขานะคะจริงๆเบื้องต้นก็คือรักกันนั่นแหละแต่บางทีมันอาจจะมีการพูดผิดใจกันก็เป็นไปได้
อืม
นะคะบางทีมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของคำพูดเท่านั้นแหละค่ะ
คำพูดการสื่อสาร
ใช่ ทีนี้ ถ้าหัวหน้าก็เริ่มไม่แน่ใจว่าหนึ่งก็ตอบไม่ได้ว่าตกลงลูกน้องมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันไหมก็ตอบไม่ได้สองก็คือเอ๊ะทำไมใช้แล้วไม่ค่อยทำทำไมรู้สึกงานไม่ราบรื่นทำไมรู้
อืม หนืดหนืด <chuckles>
ว่า เอ๊ะแล้วสุดทางเราต้องมานั่งทำเองอะ
<chuckles> ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
การมานั่งการที่หัวหน้าต้องมานั่งทำงานแทนลูกน้องอะ
<chuckles>
อย่าคิดว่าเราคือฮีโร่นะ อันเนี้ยแปลว่าเรา
บริหารไม่เป็น
มีทักษะการบริหารคนที่เรียกว่าทักษะการบริหารคนของเรามันยังไม่เก่งพอ
บริหารคน
ต้องเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะบริหารแบบมีทักษะการบริหารคนได้คือหนึ่งต้องรู้ลูกน้อง
อืม
รู้ว่าลูกน้อง เก่งอะไรอะไรคือจุดเด่นของลูกน้อง นะคะใช้จุดเด่นแล้วก็ทำงานร่วมกับจุดเด่นของเขา สอง รู้ว่าเขาอะไรคือความถนัด ให้เขาทำ
อืม
และเวลาที่สั่งงานลูกน้องก็ถามตัวเองว่าเรากระจายงานให้ลูกน้องทั่วถึงไหม ไม่ใช่แค่ให้ไอ้คนใกล้ตัวทำอยู่คนเดียว
อืม
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยพฤติกรรมการแจกงานของหัวหน้าบางทีมันทำให้ลูกน้องหมั่นไส้กันนะว่าโอ้แกมันคนโปรดนาย กลายเป็นแบบ
อืมเป็น แบบนี้ก็มี อือฮึ
ก็มีเพราะฉะนั้นหัวหน้าอย่าเพิ่งไปโทษลูกน้องหัวหน้าดูก่อนว่าหัวหน้าน่ะรู้จักลูกน้องแค่ไหน แล้วเราอะสั่งงานแบบทั่วถึงไหม
อืม ละเอียดอ่อนมาก <chuckles>
เรายุติธรรมไหม เราให้ความยุติธรรมให้ความเท่าเทียมให้ความรักเขาเท่ากันไหม ให้ที่สำคัญนะให้ประโยชน์เขาเท่ากันไหมอย่างเช่นตอนโปรโมทอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
ตอนให้คะแนน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เท่ากัน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยตัวหัวหน้าเอง
อุ๊ยอันตราย
ทำให้ลูกน้องตีกันหรือทำให้ลูกน้องเขาเรียกว่าไม่กลมเกลียวกันเท่าที่ควรเพราะพฤติกรรมของหัว
แล้วบางทีล้อรถก็ยางแบนด้วย <giggles> เงินเดือนขึ้นไม่เท่ากันล้อรถยางแบน
อะไร
<chuckles>
อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมุติว่าหัวหน้ารู้แล้วว่าโอเคระบบพร่องเรื่องนี้
เออ
ปรับปรุงอย่างเช่นอ๋อเราใช้งานคนไม่ทั่วถึง อ๋อเราให้ประโยชน์ไม่ทั่วถึงอ๋อเรารักลูกน้องไม่ทั่วถึงเนี่ยแก้ปัญหาได้ถูกจุดเห็นไหมคะแต่ต้องรู้ก่อนว่าปัญหามันเกิดมาจากอะไร
อืม
อยู่ๆลูกน้องอ่ะเขาไม่จะไม่มาถูกกันหรอกหรือว่าอ๋อมันไม่ถูกกันเพราะว่าอย่างนี้
อืม อืม
มันเขาเรียกอะไรล่ะคะ การศึกษามันไม่เท่ากัน มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกอ่ะอันนี้ก็จะได้จัดการได้ถูกต้อง บางอย่างใช้กิจกรรมในการฝึกอบรมเข้ามาเสริมทำได้เลยแล้วแก้ปัญหาได้ด้วย
อืม
แต่บางอย่างต้องแก้ปัญหาจากวิธีคิดของทั้งหัวหน้าและแก้ปัญหาด้วยทัศนคติแก้ทัศนคติของลูกน้อง เพราะฉะนั้นตัวลูกน้องเองเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ใช่ว่าพอไม่ถูกกันทำไม่ได้ก็ให้หัวหน้าทำลูกน้องก็ต้อง
อืม เออ <laughs> หัวหน้ารับเละ
มี mindset ว่า
อืม
ลูกน้องคือหน้าที่ของลูกน้องก็คือการเป็นมือเป็นเท้าให้กับหัวหน้า ไม่ใช่ว่าพออะไรเราโมโหแล้วเราไม่ทำหัวหน้าก็ทำไปสิอันนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องในการทำงานว่า
คือ
อ๋อเราเป็นลูกน้องลูกน้องก็คือเป็นมือเป็นเท้าให้กับหัวหน้า เป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้กับหัวหน้าอันนี้คือสิ่งที่ลูกน้องควรคิดค่ะ
อืม
ถูกไหมคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดตามหัวหน้าน่ารักเนี่ยคงเคยได้ยินคำว่า supportive leadership ค่ะ
อือหือ
ใน YouTube ของครูอ้อเนี่ยมันมีอันนึงเลยนะคีย์เข้าไปว่าภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุน ครูอ้ออยากให้ทั้งหัวหน้าและลูกน้องเนี่ยไปฟังคลิปนี้ค่ะ
อือหือ
แล้วจะเห็นทัศนคติบางอย่างที่ว่าถ้าเราปรับแบบนี้
อือหือ
ทีมงานเราจะรักกันทันทีค่ะแต่ต้องปรับพร้อมๆกัน นะคะ
อืม
ลองเข้าไปดูที่ใน เขาเรียกว่าใน
เว็บไซ
YouTube
ต์ อ๋อ YouTube อือหือ
ใน YouTube ค่ะใน YouTube ของครูอ้อ
YouTube ก็มี ค่ะ
มีค่ะนะคะเข้าไปดูได้เลยแล้วก็ท่านใดที่สนใจหลักสูตรหัวหน้าน่ารัก
อือหือ
แบบออนไลน์นะคะซึ่งมันก็จะมีเรียน Supportive Leadership เนี่ยก็
อือหือ
inbox เข้ามาหาครูอ้อได้เลยนะคะยินดี
มีเรียนทางออนไลน์เนี่ยนะคะทางออนไลน์เปิดหรือยังคะ
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะ
ค่ะ อือหือ
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเรียนได้เลยนะคะไม่ต้องรอกลุ่มไม่ต้องรออะไรแล้วก็จะเชิญเข้ากลุ่มปิดแล้วก็เรียนได้เลยแล้วก็รวมทั้งการซักถามข้อสงสัยในทุกเดือนที่เราจะเจอกันในทุกเดือนเดือนละครั้งค่ะเรียนไปเป็นปี
อืม อืม อ๋อทุกเดือนจะเจอกันอือหือ
เรียนไปเป็นปีอะค่ะสนุกสนุกแล้วมันได้แง่คิดแต่ว่ามันเป็นหลักสูตรแบบให้
อือหือ เพราะเพราะแต่ละวันปัญหาไม่เหมือนกันเนาะอือฮึ
อะไรนะคะ
ค่ะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเหตุการณ์เนี่ยปัญหาที่เจอมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ดีค่ะที่เรียนแบบนานๆแบบเนี้ย
ไม่เหมือนกัน
<chuckles>
ใช่ใช่เพราะว่ามันการ
ค่ะ อืม
ภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนน่ะมันเป็นการปรับทัศนคติหลักสูตรใดก็ตามที่มันจะต้องมีการปรับทัศนคติมันไม่เรียนแค่หนึ่งวันหรอกค่ะ
เหมือนต้องค่อยๆซึม
มันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนอย่างหลักสูตรชมชื่นใจอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าจะพูดดีได้อย่างไรมันต้องคิดดีมันการคิดดีๆมันต้องใช้เวลาในการเรียนเช่นเดียวกันนั้น
ต้องทำแบบฝึกหัดอือฮึ
หลักสูตร เพราะฉะนั้นหลักสูตรของครูอ้อส่วนใหญ่เป็นปี แต่ว่าจ่าย
อือฮึ
เงินเหมือนแบบวันเดียวนะ แต่ส่วนใหญ่เรียนอะเรียนออนไลน์เรียนกันเป็นปี <chuckles> นี่ขอบอกเลย
อืม
แล้วก็จะมาคุย
แล้วก็ได้มาเจอกันทุกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าได้พูดคุยกันทุกเดือน
ใช่ มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้
อือฮึค่ะ
นะคะเอาละค่ะ เพราะฉะนั้นหัวหน้าฝากเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกน้องมีปัญหาตรงนี้ดูก่อนนะคะ ว่าเรารู้จักลูกน้องแค่ไหนนะคะ และปัญหามันเกิด
อือฮึ
ตรงไหน แก้
คือหัวหน้า
ถูก
ไม่ต้องไปทำเองแล้วใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยหัวหน้าจะต้องไปทำเองเพราะไม่งั้น
หัวหน้า อันนั้นคือเป็นการแก้ปัญหาปลายทาง
งานมันไม่เดิน
ซึ่งหัวหน้าถือว่า
อือฮึ
นอกจากขาดทักษะการบริหารคนแล้ว ยังขาดทักษะการจัดการ เพราะว่าเสียของค่ะ หัวหน้าต้องไปทำงานเป็นแบบไปทำงานเป็นลูกน้องอะนะคะ
ใช่เป็น
หัวหน้าต้องดูความเรียบร้อยค่ะนะคะ
อืม เสียของโอเค <chuckles>
อันนี้ต้องขอฝากไว้แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามหัวหน้าน่ารักนะคะ แล้วก็ฝากหลักสูตรออนไลน์หัวหน้าน่ารักด้วยนะคะ ขอบคุณคุณเอมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ